ที่รัก เขาไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งมาเขาชอบมากเลยนะแต่ราคาแพงไปเนี่ย
ชอบก็ซื้อเลยที่รัก เงินโอนเข้าไปให้แล้วนะ อยากได้อะไรขอแค่บอก อะไรที่แฟนคนอื่นมีที่รักของเราก็ต้องมีดิ
แล้วเงินเดือนเดือนนี้ยังพอใช้ใช่ไหม
ยังมีอยู่ที่รัก อย่าคิดมากนะ
ขอบคุณนะ
อ่ะนี่คือทั้งหมดที่เขามีอยู่นะ ยังไงถ้าไม่พอเดี๋ยวเดือนหน้าเราค่อยซื้อ ถึงแม้ตอนนี้พี่อาจจะไม่มีเยอะ แต่อนาคตอ่ะ พี่มีเท่าไหร่มันก็เป็นของชิงนะ
ขอบคุณนะ
อืม
สู้ๆนะเขาเป็นกำลังใจให้
อืม
จำได้ไหมว่าที่เราจากกับแฟนเก่าได้ไงอ๋อ
จำได้ดิโห ตอนนั้นอ่ะยังเอาดอกไม้กับตุ๊กตาไปเซอร์ไพรส์เขาถึงหน้าหอเลยเออแล้ว
หืม จำได้ดีเลยนะไม่เคยลืมเลยมั้ง
แฟนเก่าเหรอ พี่จำไม่ได้หรอก พี่จำได้แค่ว่าเขาไม่ได้ดูแลใส่ใจพี่เหมือนที่ชิงเป็นอยู่เลย และอีกอย่างก็ไม่น่ารักและสวยเหมือนชิงด้วย คงจะดีเนาะถ้าเราเจอกันไวกว่านี้อ่ะ พี่รักหนูนะ อืม
ที่รัก
อืม
พอดีบริษัทเขาอะกำลังจะให้ย้ายกลับสาขาใหญ่ที่กรุงเทพอะแล้วเราจะ
เขาย้ายไปด้วย จะได้ดูแลตัวเองด้วย
แล้วงานตัวเองล่ะ
ก็ลาออกไง ไม่เห็นมีอะไรสำคัญเท่าที่รักแล้ว ที่รักไปไหนเดี๋ยวเขาไปด้วย
อืม
อืม คือตอนนี้พี่อยู่ในช่วงที่กำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งนะชิง พี่อยากพยายามให้มากกว่านี้เพื่ออนาคตของเรา
งั้นเราพยายามไปด้วยกันนะ
อืม ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันนะชิง แต่ระยะทางอาจจะไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาขวางกั้นความรักที่เรามีต่อกันได้หรอก
เราเลิกกันเถอะ
เป็นไรอะที่รัก
ก็เธอวันๆทำแต่เรื่องไร้สาระอยู่กันไปก็ไม่มีอนาคตอะไรหรอก
ไม่ไม่ไม่เลิกกันที่รัก เขาทำอะไรผิดบอกเขาสิจะได้แก้ไข เขาไร้สาระตรงไหน ที่รักอยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้ อยากไปไหนเขาก็ให้ไป เราไม่เลิกกันนะ ตอนนี้ที่รักอยู่ไหน เขาจะไปหาฮัลโหลฮัลโหลชิงคิดดีแล้วใช่ไหม
อืม
พี่เคารพในการตัดสินใจของชิงนะ แต่ชิงต้องรู้ไว้ว่าพี่สามารถรับทุกอย่างของชิงได้ แต่ถ้าไร้เหตุผลอ่ะ พี่รับไม่ได้
นี่พี่บล็อกไลน์เขาทำไมอ่ะทำไมไม่ง้อกันก่อน